ผลักดันพลังงานสะอาดลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ชาวแม่เมาะและผู้มีส่วนได้เสีย ร่วมเวทีรับฟังความเห็นและทำความเข้าใจ โครงการโซลาร์ฟาร์มแม่เมาะ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจารุเกียรติปัญญาดี พลังงานจังหวัดลำปาง เป็นประธานเปิดการรับฟังความเห็นและทำความเข้าใจกับประชาชนผู้มีส่วนได้เสีย โครงการโซลาร์ฟาร์มแม่เมาะ จัดโดยบริษัท Best Environment Consultant จำกัด บริษัทที่ปรึกษาโครงการเพื่อนำข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ตลอดจนข้อวิตกกังวลต่างๆ ไปประกอบการศึกษาและจัดทำรายงานประมวลหลักการปฏิบัติ และรายงานเกี่ยวกับการศึกษามาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย สำหรับเป็นเอกสารประกอบขอรับใบอนุญาต ประกอบกิจการผลิตไฟฟ้า ต่อสำนักงานคณะกรรมการกิจการพลังงาน หรือกกพ.และกรมโรงงานอุตสาหกรรม โดยมีขอบเขตการศึกษารายงาน อี เอส เอ ในรัศมี สาม กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สอง ตำบล ได้แก่ ตำบลแม่เมาะ ห้า หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านห้วยเป็ดหมู่หนึ่ง บ้านหางหุงหมู่สาม บ้านแม่เมาะสถานีหมู่สี่ บ้านโป่งชัยหมู่ห้า และบ้านห้วยคิงหมู่หก ตำบลสบป้าด สาม หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านสบป้าดหมู่หนึ่ง บ้านสวนป่าแม่จางหมู่สาม และบ้านสบเมาะหมู่สี่ โดยมีประชาชนในพื้นที่ ผู้นำท้องถิ่น ส่วนราชการ องค์กรเอกชน สถาบันการศึกษา สื่อมวลชน และผู้บริหารกฟผ.เข้าร่วมรับฟังจำนวน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน และร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยวาจา เก้า คน ณ อาคารหอประชุมโภชนาคาร วิทยาลัยเทคนิค กฟผ.แม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง โดยหลังจากจบเวทีดังกล่าว ประชาชนยังสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ผ่านช่องทางต่างๆได้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยโครงการโซลาร์ฟาร์มแม่เมาะใช้พื้นที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ไร่ บริเวณบ้านหางหุง ตำบลแม่เมาะ เป็นจุดติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดกำลังผลิต สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะวัตต์ กำหนดเริ่มก่อสร้างตามแผนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจ่ายกระแสไฟฟ้าสำหรับใช้ในกิจการเมืองแม่เมาะ ทั้งยังเป็นโครงการนำร่อง ลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลและพลังงานไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะช่วงเวลากลางวัน ตลอดจนส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามนโยบายรัฐ โดยมีการจัดตั้งกองทุนพัฒนาไฟฟ้า เพื่อพัฒนาด้านสาธารณสุข การศึกษา เศรษฐกิจชุมชน สิ่งแวดล้อม สาธารณูปโภค พลังงานชุมชน และอื่นๆ ระหว่างก่อสร้างจะนำส่งเงินเข้ากองทุนที่ ห้าหมื่น บาทต่อเมกะวัตต์ต่อปี ในปีแรกของการก่อสร้าง จะส่งเงินนำเข้ากองทุนจำนวน สองล้านห้าแสน บาท ภายหลังจ่ายไฟเข้าระบบ จะนำส่งเงินเข้ากองทุนปีละประมาณ หกแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ บาท นอกจากนั้นโครงการดังกล่าวยังเป็นแหล่งสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน ในการดูแลจัดการพื้นที่โครงการอีกด้วย